รวมรถมือ 2 JK ในคลิปนี้นะคะ คัดสรรรถราคาถูกๆเบาๆค่ะ มานำเสนอฝาก FC ทุกท่านกันแล้วนะคะ รถยนต์คันนี้ค่ะเป็นรถ Toyota Vios Gen 2 ค่ะเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาสุดพิเศษค่ะทุกท่านเพียงแค่ 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัว E รถปี 07 ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ตัวรถสวยเดิมๆ บางๆ ตลอดทั้งคัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำด้วยนะคะ เครื่องดีไม่ไอ ไม่ดัน วิ่งทางไกลได้ ช่วงล่างแน่นๆ เลี้ยวสุดไม่มีเสียงดัง แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ ล้ออะไหล่มีให้ ภายในกว้างขวางสะอาดตา ล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 2020 นะคะ โดยรวมแล้วพร้อมใช้ได้เลยค่ะทุกท่านภาษีพรบไม่ขาดค่ะ Toyota Vios Gen 2 เกียร์ออโต้นะคะ ราคานี้สุดคุ้มเลยค่ะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้กันอยู่นะคะ คันนี้สามารถเข้าชมตัวรถได้ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีค่ะ ติดต่อโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ท่านโทรหาผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ควรเดินทางไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ